สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพระปิดตา อีกรุ่นหนึ่งเพื่อนๆนะวันนี้เรามาปิดตากันทักชุดใหญ่ๆไปเลย นะรอบนี้เอาปิดตาใหญ่ๆกันไปเลย จะได้รู้จักพระกัน คือที่ผมบอกอะ่ะ ผมไม่ได้เก่ง ผมไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ผมไม่ได้นะแต่ว่าพอเห็นอะไรที่มันน่าจะแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน นะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพระของสายชลบุรีกัน นะ สายชลบุรีกัน ชลบุรีก็ โด่งดังอยู่แล้ว ในเรื่องของพระปิดตานะครับ พระปิดตาของชลบุรีเนี่ยหลายเกจิเลยนะ หลายเกจิเลยนะจำคำผมไว้เลย ปิดตาชลบุรีหลายเกจิเลย ที่มีความเข้มขลัง นะและเป็นของที่มีความคนต้องการมากนะ คนต้องการมาก โดยเฉพาะของอะไรวัดเครือวันไง นะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนั่นคือสุดยอดของพระปิดตา นั่นคือสุดยอดของพระปิดตาทั้งเป็นเนื้อ ว่านนะ เนื้อชิน เนื้อตะกั่ว อะไรพวกนี้เนื้อดินชินกะกั่วอะไรก็ว่าไปล่ะคือนี่คือของหลวงปู่บุญเอ้ยหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ นี่คือสุดยอดไง นี่คือสุดยอดพระปิดตาระดับต้นๆดับต้นเลยล่ะว่าของเมืองไทยเนี่ยหายาก หายากมีน้อยราคาสูง คนหวง ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในมือของ นะเกจิอาจารย์เอ้ยเซียนใหญ่ๆหรือว่านักสะสม เพราะเขารู้ถึงพุทธคุณไงความเมตตาสูงมาก นะใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลง เนี่ยคือพุทธคุณไงเมื่อใช้แล้วเกิดพุทธคุณทุกอย่างมันก็เลยแบบ นะครับ มีราคาแพงไงที่ผมบอก และทุกวันนี้ก็เลยเป็นของหายากไปเลย นะ แม้แต่สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้นะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ ผ้าตะกั่วเนื้อตะกั่วถ้าราคาไม่กี่บาทแต่ปัจจุบันนี้เนื้อตะกั่วก็เป็นหลักแสนต้นละ นะครับ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาปิดตาที่ผมก็ไปเช่ามาแต่ว่าเป็นทันไม่ทันหลวงพ่อแก้วหรอกแต่มันก็ยังมี เอาเชื้อเอามวลสารคือเจ้าวาดของวัดเครือวันท่านก็เป็น ผู้ถ่ายทอดตำตำรับตำราการสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันแล้วก็มีมวลสารต่างๆมวลสารเก่าๆไอ้อย่างนี้เราก็ยัง เออเอามาเก็บแล้วมาเช่าบูชาก็มีความ เชื่อว่ามีพุทธคุณบ้าง นะครับเดี๋ยวผมจะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันอ่าวันนี้เรามาพูดถึงในวัด อีกวัดหนึ่ง ก็คือวัดอ่างศิลา วัดอ่างศิลาที่เจ้าอาวาสที่มีความที่แบบว่านะที่เป็นผู้ปกครองวัดอ่างศิลามียุคหนึ่งก็คือเจ้าคุณศรีเนี่ยนะครับ ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีนะ แสดงว่าวัดอ่างศิลาก็คือเป็นวัดที่มีความ เจริญรุ่งเรืองอ่ะเป็นวัดใหญ่มีความเจริญรุ่งเรือง นะการสร้างพระปิดตายุคท่านเจ้าคุณศรีท่านที่เป็นเจ้าวาดและเป็นเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยในสุดยอดนะเมตตามหานิยมเนี่ยพระของเจ้าคุณศรีเนี่ย นะ เป็นพระปิดตาลักษณะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกับพระที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้ อันนี้เป็นของเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นของเจ้าวาด นะเจ้าวาดชื่ออะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ นี่ก็ นะครับเป็นพระที่แบบว่า นะ ไม่ธรรมดา เก่งนะครับก็ได้รับถ่ายทอดวิชามาจากการ สร้างว่า ครับไอ จากเจ้าคุณศรีเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นเชื่อได้เลยนะครับว่า นะ ท่านเจอเนี่ยนะท่านเช่าเก็บเนี่ยท่านได้พระดีแน่นะ นะครับ ถึงไม่ทันเจ้าคุณศรีแต่ลูกศิษย์เจ้าคุณศรีและก็เป็นวัด นะครับ นะครับ เป็นวัดที่แบบว่า มีตำนานการสร้างพระ พระก็จะออกมาล้อกันแบบนี้ครับเป็นพิมพ์อย่างเงี้ย นะพิมพ์กระบองไขว้เขาเรียกพิมพ์กระบองไขว้ นะ รุ่นอะไรนะเดี๋ยวนะผมขอ เปิด ดูนิดนึงเขาเรียกว่ารุ่นพร้อมทรัพย์หรือเปล่า อ่าเนี่ยนะหลวงพ่อพร้อมทรัพย์เนี่ย รุ่นอะไรนะเนี่ย รุ่นพร้อมทรัพย์นะ นะครับ อ่า อ๋อพูนทรัพย์รุ่นพูนทรัพย์หลวงพ่อพูนทรัพย์โอเคโอเค โอเคได้ข้อมูลแล้วนะครับเป็นรุ่นหลวงพ่อพูนทรัพย์ คือกรรมวิธีนะครับแล้วก็มวลสารเนี่ยนะครับก็ได้มาจากของ เจ้าคุณศรีที่ผมบอกอะนะ ฉะนั้นแล้วนะครับพระรุ่นนี้ผมว่ารุ่นพูนทรัพย์เนี่ยนะ ราคาก็คงยังไม่ไม่แพงมาก ยังไม่ไม่เกินหมื่นเอาว่าอย่างนี้นะไม่รู้นะว่าเกินหรือไม่เกิน แต่หลักเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่พันต้นนะนะพันต้นถึงพันกลางอ่ะไม่ถึงหมื่นอ่ะ แต่ถ้าคุณศรีเนี่ยไม่ได้ละไปไกลละแต่ผมบอกว่า เมื่อเป็นวัด นะเหมือนกับที่เคยพูดถึงวัดกลางบางแก้วอ่ะ หลวงปู่เพิ่มสร้างนะ ก็จะมีพุทธคุณไม่ต่างกับหลวงปู่บุญเพราะได้การรับการถ่ายทอดวิชาอาคมในการปลุกเสกพระ นะมาจะมาเป็นรุ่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 นนี่ก็เหมือนกัน หลวงพ่อพูนทรัพย์ท่านก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากเจ้าคุณศรี ถูกไหม ลักษณะพระการนะแล้วก็กรรมวิธี ยันอะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะเหมือนกับเจ้าคุณศรีเลย นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ เพื่อนๆถ้าเจอเนี่ยเพื่อนๆเช่าเก็บได้ นะครับสบายใจได้เลยผมจะบอกให้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาวัดเครือวันเนี่ยที่ผมหลวงพ่อเจ้าวาดวัดเครือวันปัจจุบันหรือ รุ่นที่ท่านสร้างเนี่ยนะ แบบก็พิมพ์ก็เหมือนกับเจ้าเขาเรียกว่าหลวงพ่อแก้วเหมือนกัน เนื้อหามวลสารผมว่าก็อาจจะได้จากหลวงพ่อแก้วมาทำนอกจากว่าที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะก็คืออะไรก็คือการที่แบบว่าเกจิแต่ละท่านเนี่ย พลังจิตมันไม่เหมือนกัน นะสมมติว่าเอาละ พลังจิตของ นะ เจ้าคุณศรีอาจจะมีเก่งกว่า นะ เจ้าคุณทรัพย์ ถูกไหม แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพื่อนๆเพื่อนๆลองคิดดูนะเวลาการสร้างพระบางทีอาจารย์เนี่ย อาจจะไม่มีเขาเรียกว่า คุณเก่งมากกว่าลูกศิษย์ก็อาจจะเป็นไปได้ นะผมเคยทำคลิปนะครับอาสมยกง่ายๆเลยอ่ะสมเด็จโตกับสมเด็จศึกไก่เถื่อนนะ พระที่สมเด็จสุกไก่เถื่อนสร้าง ดังหรือราคาไม่เปรี้ยงปร้างหรือดังสู้สมเด็จของน้องสมเด็จโตสร้างไม่ได้ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยคือสิ่งที่มัน เอาความแน่นอนไม่ได้ไง มันอยู่ที่ว่าอะไรล่ะมันอยู่ที่ ความเก่งบางทีอาจารย์เก่งกว่า นะลูกศิษย์อาจจะสู้อาจารย์ไม่ได้แต่บางทีลูกศิษย์เก่งกว่าและลูกศิษย์ มีอภิญญามากกว่าก็ปลุกเสกได้เก่งกว่านะครับแต่ถามว่า พุทธคุณ ไม่แตกต่างกันมากหรอกครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เรียนรู้และการถ่ายทอดและเป็นพระที่ดีปฏิบัติดีทำดี ยังไงก็ต้องได้พระเป็นปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรก็จะต้องมีพุทธคุณแน่นอน นะครับ ใช้ทดแทนกันได้ เมื่อราคาของ อาจารย์แพงมากไป หรือว่าราคาลูกศิษย์มากไป จับต้องไม่ได้ก็หันมาใส่ของอาจารย์ เพราะกรรมวิธีมันก็ไม่ได้แตกต่างกันวิธีสร้างวิและก็มวลสารอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับเห็นไหม ในพิเศษเนี่ยเห็นไหมคือพระเนี่ยถ้าเราดูจากวิธีดูผมก็บอกแล้วไงว่าเออนี่มีบินนิดนึงเห็นไหม เห็นไหม นิดเดียว แต่สวยอยู่สวยอยู่นะมีตะกรุดด้วยนะเห็นไหมมีตะกรุดเห็นไหม ตะกรุดคือรูปพิมพ์พระเนี่ยเหมือนกันเลยนะกระบองไขว้เห็นไหมรุ่นพูนทรัพย์วัดนาเนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายละมีคือเวลาเรา ดูพระถ้ามันมีชื่อมีรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น search เข้าไปใน Google ก็หาเจอแล้ว นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนไปเจอลักษณะอย่างนี้นะ เพื่อนเก็บได้เลยครับ เป็นพระดีแน่นอนเห็นไหมพระดีแน่นอน นะ เอามาแนะนำให้เพื่อนเพราะอะไร เพราะว่าชลบุรีเนี่ยเรื่องพระปิดตาเรื่องอะไรเนี่ยเขาดังขึ้นชื่ออยู่แล้วไงจากนั้นเนี่ยหนึ่งการถ่ายทอดวิทยาคมให้กันและกัน และก็มวลสารเนี่ยมันอยู่ใกล้กันอาจจะได้รับมวลสารที่ ฮะจากวัดที่อยู่ใกล้กันเอามาสร้างพระในพิธีต่างๆ เพื่อหาเงินหรือหารายได้มาบูรณะวัดอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนอะนะครับ เหมือนกันที่ผมบอกพูดถึงเรื่องพระ หลวงปู่ทวดทางปากใต้น่ะถ้าเป็นสายทาง สงขลาปัตตานียะลาทางโน้นน่ะแน่นอนอ่ะนะครับจะต้องได้รับ นะมวลสารของหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดจากวัดสังให้ แล้วก็มีอาจารย์นองอ่ะพอไม่มีอาจารย์ทิมก็ต้องเป็นอาจารย์นอง ผู้ที่ทำการปลุกเสกพระ เหมือนกันครับ อันนี้ก็หลวงปู่ศรีท่านมรณภาพไปก็มาเป็นของหลวงปู่พูนทรัพย์ นะครับ เป็นการสร้าง รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น มวลสารผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะยันมันก็เหมือนกัน พิมพ์ก็เหมือนกัน นะเพื่อนๆเจอเพื่อนๆเก็บได้นะครับ เก็บเลยเก็บเลยนะผมว่ามันน่าจะยังไม่แพงอะไรมากมาย นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอามาแนะนำประมาณนี้ สวัสดีครับ